นิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกมองการไกล การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกมีสุนัขจิ้งจอกชื่อฟ้าใส ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในป่าว่าเป็นจิ้งจอกที่ฉลาดและรอบคอบ ฟ้าใสไม่เพียงมีความฉลาดเท่านั้น แต่ยังมักมองการไกล วางแผนล่วงหน้าเพื่อให้ชีวิต วันหนึ่ง ฟ้าใสเดินผ่านทุ่งหญ้ากว้าง แล้วพบต้นผลไม้สูงใหญ่ที่ออกผลสุกงอมมากมาย ฟ้าใสคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าเรากินผลไม้พวกนี้จนหมดในวันนี้ เราก็จะไม่มีอะไรกินในวันหน้า ดังนั้น ฟ้าใสจึงตัดสินใจเก็บผลไม้ไว้บางส่วนและหาที่ซ่อนดีๆ ไว้ในโพรงดิน เพื่อให้สามารถเก็บผลไม้ไว้กินในวันหลังได้ หลังจากนั้นไม่นาน ฤดูหนาวก็มาถึง ป่าเริ่มหนาวเย็นและอาหารก็หายากขึ้น ทุกสัตว์ต่างพยายามดิ้นรนหาอาหารเพื่อประทังชีวิต แต่ฟ้าใสกลับไม่กังวลนัก เพราะยังมีผลไม้ที่เก็บไว้ในโพรงดินอย่างเพียงพอสำหรับฤดูหนาว ฟ้าใสจึงมีอาหารกินอย่างอิ่มหนำและไม่ต้องเสี่ยงออกไปหาของกินในป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายในช่วงฤดูหนาว วันหนึ่ง ขณะที่ฟ้าใสกำลังเพลิดเพลินกับผลไม้ที่เก็บไว้ ก็มีเพื่อนสัตว์ต่างๆ เช่น กระต่ายนก และเม่น มาขอความช่วยเหลือ เพราะพวกมันต่างอดอยาก และไม่สามารถหาอาหารได้ ฟ้าใสจึงแบ่งผลไม้ส่วนหนึ่งให้เพื่อนๆ เพื่อให้ทุกคนรอดพ้นฤดูหนาวไปด้วยกัน เพื่อนๆ ต่างรู้สึกขอบคุณฟ้าใสมาก กระต่ายพูดขึ้นว่า เราชื่นชมเจ้าเหลือเกินฟ้าใส เจ้าไม่เพียงฉลาดมองการไกล แต่ยังมีน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ แบ่งอาหารให้พวกเรา ฟ้าใสตอบกลับด้วยความอ่อนโยนว่า ความรอบคอบและการมองการไกลช่วยให้เรารอดพ้นจากสถานการณ์ยากลำบากได้ แต่การแบ่งปันก็ทำให้ใจเรามีความสุขและอบอุ่นขึ้นด้วย เมื่อฤดูหนาวผ่านไปและฤดูใบไม้ผลิกลับมาอีกครั้ง สัตว์ทุกตัวในป่าต่างจดจำบทเรียนจากฟ้าใส พวกมันเริ่มเก็บสะสมอาหารและวางแผนล่วงหน้า ไม่ใช้ทรัพยากรเกินจำเป็น และยังรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันด้วยการช่วยเหลือแบ่งปันอย่างฟ้าใส นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมองการไกลและการวางแผนล่วงหน้าช่วยให้เราเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่ไม่แน่นอน และการแบ่งปันช่วยสร้างความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม